สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพุธวันที่ 14 สิงหาคม 2024 วันนี้ระลึกถึงนักบุญมักซิมิเลียนมารีกอลเบพระสงฆ์และมรณสักขีนะครับท่านก็มีประวัติของท่านอยู่บ้างนะครับก็บอกว่านักบุญมักซิมิเลียนมารีกอลเบเกิดที่ประเทศโปแลนด์เมื่อวันที่ 8 มกราคม ค.ศ. 1894 เมื่อรับศีลล้างบาปท่านได้รับชื่อว่าเรมอนเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มได้เข้าอารามของพระราดาน้อยและต่อมาได้รับศีลบวชเป็นพระสงฆ์ในปีค.ศ. 1918 ที่กรุงโรมด้วยความรักที่ลุกร้อนภาษาบุตรที่มีต่อแม่พระคือพระมารดาพระเจ้าท่านจึงตั้งสมาคมเรียกชื่อว่ากองทัพของพระแม่มารีผู้ปฏิสนธินิรมลต่อมาได้ออกนิตยสารทางศาสนาชื่ออัศวินของพระแม่ผู้ปฏิสนธินิรมลให้อยู่ในการปกคุ้มครองของพระแม่มารีโดยจุดประสงค์เพื่อเผยแพร่ข่าวดีให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นโดยจัดจำหน่ายไปทั้งในโปแลนด์และในประเทศบ้านเกิดและไปยังประเทศอื่นๆด้วยในปีค.ศ. 1930 ท่านสมัครไปเป็นมิชชันนารีที่ประเทศญี่ปุ่นและภายหลังจากการทำงานใต้การปกครองและความอุปถัมภ์จากพระนางมารีผู้ปฏิสนธินิรมลท่านได้ตั้งโรงพิมพ์และก่อตั้งกลุ่มคนที่จะมาต่องานประกาศข่าวดีแห่งพระวรสารของท่าน โดยผ่านทางสิ่งพิมพ์และเมื่อกลับมาที่โปแลนด์เมื่อค.ศ. 1936 ท่านได้รับตำแหน่งเป็นบรรณาธิการสื่อสิ่งพิมพ์คาทอลิกของโปแลนด์และนี่ก็เป็นชนวน นำความโกรธเคืองมาให้กับหน่วยเกสตาโป ในปีค.ศ. 1939 ท่านถูกจับขังคุกด้วยข้อหาโฆษณาชวนเชื่อต่อต้านนาซีและต่อมาถูกปล่อยตัวและถูกจับอีกในเดือนกุมภาพันธ์ 1941 ในข้อหาช่วยผู้ลี้ภัยชาวยิวให้หนี ไปในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองและถูกนำไปยังค่ายกักกันที่อัลชวิทซ์ณที่นี้เองที่ความเป็นวีรบุรุษของท่านได้ฉายแสงสว่างมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดในค่ายวันที่ 24 กรกฎาคม ค.ศ. 1941 นักโทษคนหนึ่งหนีไปจากค่ายกักกันผลก็คือต้องมีการลงโทษเพื่อให้หลาบจำผู้คุมจึงเลือกนักโทษอื่นๆในค่ายจำนวน 10 คนโดยใช้วิธีสุ่มทั้ง 10 คนนี้จะถูกนำไปขังคุกใต้ดินและให้อดอาหารจนตาย1ใน 10 คนที่ถูกเลือกชื่อว่าแฟรงซิสเซก เป็นพ่อของลูก9 คนเขาร้องคร่ำครวญออกมาว่าอย่านะโอ้พระผู้เป็นเจ้าได้โปรดเถิด อย่าให้เป็นผมเลยหากเป็นเช่นนั้นภรรยาและลูกๆที่น่าสงสารของผมจะเป็นเช่นไร ด้วยความสงสารจับใจพ่อกอลเบก็ก้าวออกมายืนแถวหน้าและบอกกับผู้คุมว่า ขอไปแทนชายผู้นี้ผู้น่าสงสารนั้นโดยกล่าวว่าผมเป็นพระสงฆ์คาทอลิกชาวโปแลนด์และมีอายุมากแล้วผมขอไปแทนชายคนนั้นเพราะเขามีภรรยาและลูกๆนี่เป็นแบบอย่างของความรักในแบบพระคริสตเจ้าผู้ช่วยให้รอดอย่างแท้จริง ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่าการสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายครับพี่น้อง ก็ความจริง ท่านนักบุญมักซิมิเลียนมารีกอเบรนี่ก็ อยู่ใน ไม่นานจากสมัยของเรานะปี 1900 กว่าๆนะในสงครามโลกครั้งที่2อะไรเท่านั้นเอง และวีรกรรมที่ท่านได้สร้างนะก็คือได้ แน่นอนท่านก็ เป็นนักบวชด้วยแล้วก็ท่านก็ได้เป็นแบบอย่างนะครับสงสารชายคนนั้นที่จะต้องถูกนำไปให้ ขังคุกและอดอาหารตายท่านก็สมัครตายแทน แล้วก็เนี่ยจึงเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่บอกว่าความรักยิ่งใหญ่ไม่มีความรักใดไม่มีใครที่จะมีความรักอันยิ่งใหญ่ กว่าการสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหาย ซึ่ง ข้อความตรงนี้องค์พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงกระทำแล้วและพระองค์ก็ปฏิบัติให้แล้วนั่นก็คือได้สละชีวิตมอบชีวิตของพระองค์นั้นเพื่อมิตรสหายคือพวกเราทุกคนได้ ทรงรับทรมานสิ้นพระชนม์บนกางเขนนักบุญมักซิมิเลียนก็ได้ทำเช่นเดียวกันแล้วก็ได้ยอมตายแทนบุรุษผู้นั้นที่มีภรรยามีลูก9คนอะไรดังที่ได้บอกไปแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องสิ่งนี้ถ้าไม่มีความเชื่อถ้าไม่มีความกล้าหาญและถ้าไม่ไว้ใจในพระเป็นเจ้าอย่างจริงจังเนี่ยก็คงทำไม่ได้หรอกแต่ว่า อาศัยพระสถานอาศัยความเชื่อที่มั่นคงอาศัยพระพรและพระสถานที่พระเป็นเจ้าประทานให้กับท่านนั้นก็เข้มแข็งและท่านก็สามารถที่จะเอาชนะความกลัวต่างๆและมอบความรักให้กับผู้อื่นได้แม้ตนเองจะต้องตายนี่คือแบบอย่างแน่นอนที่สุดมันก็หาไม่ได้ง่ายๆหรอกแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วก็มีนะครับก็เกิดขึ้น แล้วก็ผู้ที่เป็นแบบอย่างชัดเจนก็คือองค์พระเยซูเจ้าองค์พระคริสต์เจ้านะที่เป็นแบบนี้ แล้วก็มีคนอื่นที่ปฏิบัติตามอย่างนี้มีบรรดามรณสักขีมากมายที่เจริญชีวิตและก็ยอมตายเพื่อผู้อื่นนะตายเพื่อยืนยันถึงความจริงความรัก ให้คนอื่นจะได้รู้จักองค์พระเป็นเจ้ารู้จักความรักต่อพระเจ้าต่อเพื่อนพี่น้อง รู้จักที่จะประพฤติดีเป็นคนดีและก็ทำความดีกับผู้อื่น ดังที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงบอกนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในวันนี้ก็ขอให้เราได้เลียนแบบอย่างเสนอวิงวอนท่านนักบุญได้วิงวอนพระเป็นเจ้าเพื่อเราแต่ละคนนั้นจะมีความเข้มแข็ง เช่นเดียวกันและก็จะสามารถเจริญชีวิตพร้อมที่จะอยู่กับเพื่อนพี่น้องในโลกนี้ ด้วยความเข้มแข็งจริงๆและด้วยการทำดีด้วยการเป็นแบบอย่างที่ดีต่อกันและกัน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด